โฉมอ่ะ
สองคันพร้อมเลยครับ
โฉม
นี่ครับ
จัดดูแนวสายนะถ้าวิ่งมาหากันแล้วต้องฉีกออกก่อนนะ
นั่งกัน
ไอ้ ผมอยู่ในนี้อยู่ในแม่ก็อยู่
ดูดไล่ดูดเลย
หลังน้ำเลยเลย
ดูดไล่ดูดเลย
หลังน้ำ
นะเละ ลุงเละดีนะ
อยู่ข้างนอกอยู่นะของผมอยู่ในอยู่
เอาลุงข้ามด้วย ข้ามไหมพ้นเลยไหม
ไม่ต้อง
เปิดก็ด้วยอยู่ไหนว่าเนี่ย
อันนี้อยู่ใต้ท้อง
โอ้
สองคันพร้อมเลยครับไม่รู้โดนอะไรครับ
น่าจะเป็นเล็กๆกุ้งนะครับ
มีสามมีสี่ขึ้นใหญ่ แม่ง ไม่มันจูงมัน
ไม่ต้องเลี้ยงเองกว่าไม่ต้องพูดเลย
จูงมันแล้วมันไม่มีความรู้สึกว่ามันจะเข้ามาเลยวะ
มันออกหนอกหินแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องไปยันมันเอง
ได้ได้
เพราะเอาเต่าเปลวไว้ไม่เปลวมันจะของอัน
สายเราแม่งสายปุ๊บ
อันนี้ใช้ไม่ฟื้น
ของลุงเขาก็ลุยมันอยู่แขนด้วยกับกองนู้น ลอยเข้าไปห้าวันนี้ แต่ว่ามันวิ่งบุ้งไปเลยแต่ว่านะ
ครับ
เมื่อมันรู้เลยนะ
ไม่หยุดเลย
ไปวิ่งก็หากองเลย เอาสลับสลับลงมาด้านนี้
ลงไปนู่นเลยไป
ช่วย ช่วยยับเยียว
เสียงครับ
ลุงต้นคาบของลูกแล้ว ผมมาทางเหนือแล้ว
โอ้ ย ไอ้ขาดนะเว้ยตายลุยเขา เอาครึ่งทางแล้วลุง
ถึงทางแล้วครับของลุง ทางนี้ก็แค่ขึ้นเลยครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออใจเย็นเดี๋ยวมันเหนื่อยเองนะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป
ต่อช่วยนี่เกมขึ้นเลย
เรียกจอดดีได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเออใจเย็น หันไปฉังหัวมัน
ไม่ยอมไม่ยอมว่างว่างว่างไหน
ลองโดนเล็กอย่างเดียว
อย่าออกมาเจอลุงนะ
โอ้ยจ้ะ
อ้ายอ้าย
ปืนไม่รู้ผม
เล็ก
อ้าย
จะข้อมือมันเลย
ไม่ต้องอายครับ
อ้าย
อยู่ในเรือได้ไม่ต้องอายครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ไม่หมดไม่หมด
กินท้องเลยด้วย ไม่ได้ ความมือได้
ไม่ต้องไหนอันไม่ นี่น้ำนี่ไม่บื้อ เล่นไปนะ
พี่ไม่ใช่โอ้นัง
ไม่โอนกับพี่ ลืมแล้วแต่เดียว
ไม่มีใครจับได้บ้างเลย
ผมไม่ชับแต่ว่าเอาแต่อัดเองนะ เดี๋ยวรุดเกินโถเราแล้ว
นั่นเลย <laughs> ผมก็ไม่เอาไง
จะโทรแบบเลย
ที่ตายหนังพี่ไม่หรอกคุณ
เออสลับกันได้ลุง สลับกันเอา
โอ้ย
ลูกคันนู้นเหนื่อยแล้วนู้น
โอ้ย
โอ้ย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 ลุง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 
โอ้ย
ไปแล้วเหลาของลุงไปแล้วเหลา
พอได้แล้ว
ของลุงไปอีกแล้ว
พอได้แล้ว
ของลุงมันไปเติมน้ำมันมา
โอเคเลยด้วยนี่ โอเคแล้วเนี่ย
ไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ
ต้องแค่เล่นไปตา
ไม่ได้
เหนื่อย
เอาปลาก่อนนะ เพื่อนอัดชั่วโมงว่ายังมีอยู่นะ นี่ฮะนะพี่คือ
เออนี่อย่างไรออน
จอดมาช่วยทีจอดเออ
นี่ครับมือโปรเรา เมาขึ้นแล้วครับ เยอะเยอะ
เฮ้ยพลิก
เอางมงมงมกันไว้
ไปได้
แหมได้ดิ
งมงมงมกัน
ตรงนี้ก็ได้
ได้ครับ ออมออมออมมาสุดไป อืม สวย <laughs> ทดมันเลย
แล้ว
ทดมันเลยครับ
จะถึงอยู่แล้วนี่
การนี้ก็จะตึงเหมือนกันนี่แต่มันไม่ขึ้น
กันไกลไหมพี่โอ
ไอ้
กันไกลไหม
20-30ได้
ไม่เอากันไกลเอาไหม
เอาแรงเลยนะเดียวอ่ะ ตัวยิงขาแล้วมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบานี่ สงสัยจะได้เป็นแตงโม
ไหนเนี่ยมันก็ช่วยเออ
เอ้ยไปตามเดียวแล้ว
บาดหน้าแล้ว
นี่มันอยู่ไอ้
ไปตำเปลือนะ
คนละตำแหน่งไง
ขอลุงกันถูกปัดหน้าไปอยู่ด้วยนะ <laughs> อย่าแท้กันสิ
เอามาเว้ย
มาเลยเว้ยของลุงมาเลยเว้ย
ล็อกได้แล้ววันนี้ ไม่ยอมล็อกโอเค กินเหยื่อลุงโอด้วยเลย เบ็ดก็เบ็ดลุงโอกัน เห็นไหม
ได้นี่ไง
ทั้งเหยื่อลุงโอทั้งเบ็ดลุงโอเลย ได้ยันลุงหัวด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้ที่ยืนปลา
ผมใหญ่ไปโดน แล้วก็คุณลุยยังเอาไหมครับ โอ้ย ดีดีน้องก็
ไป
ไม่ต้องไปอายครับ
อุ้ย
ต้นสายใส่ได้แค่500
3 กว่า
ตามกว่านู้น
เออ
ตัวอะไรเยอะ
ไม่กลัวไม่กลัวแต่กลัวมันหนี
ลูกของตัวหนักว่าวาย
ก็ผมใส่ได้100เดียวเอง
อ๋อ
ก็ใส่
เอา
จะปวดตื่นนี่ไหม <laughs> ก็ใส่ไปยี่นะ
ขนาดนี้กันอ่ะ
0.8ไม่ใช่ไอ้นะ ไอ้ เดบ้า 0.8ใส่ได้100
ต้องเลยหน้าตักเล็ก
ก็ลุงขึ้นเลยเว้ยก็ลุง
ของใครจะขึ้นก่อนนะครับ
จะวิ่งไปทางนู้นนะ
อ่านข่าวอยู่ทางตรงเรือหลังซ่องเลยเที่ยวปั่นกันไปเลย
ไปทางไหนแล้ว
ของผมก็อยู่ท้องอยู่
กูจักล้างวันนี้ จักล้างวันนี้ เออ
ยืดนะมันดีแล้วนุ่ม
ไม่งานยืดแล้วหัวเรือมันนี้ กลุ่มกริ่ง
ไม่ทำเดี๋ยวใส่ส่งใส่ข้ามขึ้น ละ2 โลตั้งไว้ได้เลยเนี่ย
ตีขึ้น 4 ถึง 5เลย
ฮะ
4 ถึง 5
ของผมได้อย่างนี้กองหินก็เรียบร้อยตอนเมื่อกี้อ่ะ
ยังไม่ขึ้นกันเลยครับ มีเหนื่อยกันแล้วครับ น่าจะโฉมงามใหญ่ครับ ไม่ต้องไปฟื้นมัน เหนื่อย ก็ลงขึ้นยัง
ไม่ต้องไปพูดมาเองก็
ไม่มานี่เขาบักพอดึงมา
ชมใจเป็นถ้าว่าชมจะขึ้นเลย
อย่างว่ามันส่วนซึ่งดึงนี่
ถ้ามาจมเล็กตัวเล็ก
ดูดเลยดูดกลางน้ำเลย
ดูกลางน้ำจริงอะไรเลย
ดูดสองที
อืม
พอปล่อยจังหวะปล่อยดูด
นึกว่าสายเยอะแยะที่แรก
ลูกขึ้นเลยข้ามข้ามมันเลย
โน่นนี่ ทำได้กันนี่
เรื่อยๆเรื่อยๆลากมันเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะย้ายมันลอยขึ้น
มาช่วยหน่อยเว้ยครึ่งชั่วโมงแล้ว ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
ลูกครับโฉมงามครับลอยมาแล้วครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ
อุ้ย
อื้อหือ
ใส่นี่ไปเอง ใส่นี่ไป
ของลุงต่อครับ
โอ้เปล่า เวิร์ดกันนะ
เม็ดแล้วงอมือ
ลองแบบอดอดอดเลยนะครับ
โอ้ผมเคยมีแต่เดียวผมก็เมื่อนาทีเคย
ตัวนี้เดี๋ยวไม่อยู่พอเลย อันนี้ดีมันออกนอกกอง ก็คนลุยวิ่งเข้าพวกห้ากอง ผ่านกองเลย
ขึ้นยังไง
อย่าตะลุง ใช่
ของลุงของชับดีไหม ชับไหม
เพิ่งเปลี่ยน
รอบนี้รอบ 47 ปี
สายหน้าเพิ่งเปลี่ยนตาเบ็ด
อืม
ตกปลามา47
หยิบตัวใหญ่
ปี ลุง แข็งได้รอบแข็งลุง ผมนอนคอยได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเร็ว แคปเชื่อ เร็วอ่ะ
เดี๋ยวทำมา
เดี๋ยวว่าขอจ้าก็ได้นะ
นี่ครับคนที่สองครับยังไม่ขึ้นดีครับ ของลุงครับน่าจะ
เร็วอ่ะ
ใหญ่เหมือนกันครับ
เอาตึงเอาเพิ่งเอาบ่อย
ลุงไม่ต้องจับตะปูน
ให้ประคองมันไว้เฉยประคองรอบไว้เฉย หารอบไม่ค่อยเก่งรุ่นนี้
<laughs> อย่าพัดน้ำอย่างเดียว <laughs> ไม่แข็งไหม นอน ขาดยื้อไปแล้ว
โรคไม่ออกเลยลุง
นั่ง
ตุ่มเลือดตุ่มเคสไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วหนึ่งคนบายใจไปเลย
กดดันอยู่ที่เราแล้ว
เออ
โอ้ยความหวังทีมหัวพายอยู่ที่เต็นแล้วนะ
เฮ้ย แพ้กับเหล็กตะป๊อกเหรอ ดีสายไม่เกี่ยว
เหลือ50 60 70ได้เนี่ย ทำไมมันขึ้นยากจังวะ
เหลือไม่กี่เม็ดแล้วเนี่ย น้ำตรงนี้มีกี่เม็ดนี่
โอ้แนวชันทำไมมันลงลึกจัง
15 เมตร
สองตัว
เหลือคันก็เนาะ โอ้ย น่าโฉมใหญ่แน่นอนเลยครับ เขาขึ้นมาตัวไหมเมื่อกี้
มันได้ไม่ได้ ได้ตัวตะวัน
เอาโอ้ยโอ้ยมีก๊อกสาม
ดูนะที่เยอะกว่านี้ที่ก็
ไม่ขึ้นเลย ขนาดอยู่ทงมัน โอ้ยโอ้ยออกออก นอน โอ้ยตายตายตาย
รอกใหม่นะครับ
อย่าบีกอย่าบีก
เอ็กเซียวทำงานแล้วนะครับ วันนี้ครับ
เหยื่อลุงโอเป็นลุงโอ อยากดูอยากได้สั่งสีไหม
เหยื่อลุงโอเบ็ดลุงโอครับทำเองตกเองนักเลงพอครับ
รอบก็เพิ่งจะดาวมาครับย่อยุ่นยุ่น อะไรก็ เดี๋ยวอะไรเลยก็ ถอยรอบมาใหม่นะครับ เพื่ออันนี้โดยเฉพาะครับผม
ของผมรุ่นไหนเนาะรุ่นลาซาด้า นอนนอนนอน โอ้ไม่เห็นที่ครับ นี่ต้องตัดคลิปอันนี้ความยาวยาวเกินสูงยากใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ขึ้นขามาแล้วโอ้ยโฉมใหญ่จริงอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
<laughs> ขามาแล้วอุ้ย โอ้ยใหญ่จริงอุ้ย ใหญ่กว่าตัวนู้น5 ขีด <laughs> ปากเหลืองเลย
ปัดหาง อย่า โอ้ย
โอ้ยใหญ่กว่าตัวนู้นจริงเว้ย
โอ้ย